สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋านะคะ กระเป๋าใบนี้ถักจากเชือกฟอกเป็นลายปีกนกง่ายๆเลยนะคะ จะใช้เป็นแบบหิ้วหรือว่าคล้องแขนก็ได้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้ากับทางร้าน นกมีมาจัดโปรโมชั่นในแอปสีเขียวยังไงลองติดตามกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีดิบนกใช้อยู่สี่ม้วน สีเขียวใช้อยู่สองม้วน หูกระเป๋าพลาสติกแบบกลมสีครีมหนึ่งคู่ ซับในสำเร็จทรงก้นเหลี่ยมขนาดรอบปากกระเป๋าสามสิบนิ้ว โครเชต์ที่ใช้สองหัวนกใช้ สี่ทับศูนย์
ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักหูกระเป๋าก่อนนะคะ ถักครอบหูกระเป๋า นกใช้โครเชต์สองหัว สี่ทับศูนย์ในการถัก ถ้าเพื่อนมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ ก่อนอื่นเราจะเริ่มถักโซ่ก่อนนะคะ แล้วมาวัดกับรอบด้านในของนกจะถักอยู่ทั้งหมด หกสิบ โซ่ ตรงนี้นะคะ ใช้สีดิบในการถัก หลังจากที่เราถักโซ่ได้ หกสิบ โซ่เสร็จแล้ว เราก็จะเอามาเกี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อก ถัก X ลงในแต่ละหลักถักซ้ำลงไปสองหลักนะคะ ในหนึ่งหลักถักซ้ำสองครั้งเราก็ถักซ้ำแบบนี้จนสุดโซ่ พอเราถักมาจนสุดโซ่นะคะ ให้ถักเลื่อนห่วง ติดกับหลักแรก แล้วก็ตัดไหมแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้เข็มสอด เก็บซ่อนปลายไหมด้วยเข็มสอดดึงให้มันติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้หนึ่งเส้นย้อนกลับมาด้านหลังหนึ่งเส้น เพื่อที่ไหมมันจะได้ล็อก แล้วก็ทำแบบนี้ไปสามช่วงนะคะ มันจะได้ล็อกแน่นๆ ไหมอยู่ตรงนี้ย้อนกลับมาหนึ่งเส้น แล้วค่อยตัด ตรงปลายไหมนี่ก็เหมือนกันนะคะ เกี่ยว ไหมคล้องกันให้มันติดกันก่อน อันนี้เราจะย้อนกลับมาเก็บซ่อน ด้านนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมเสร็จแล้วเราจะถักแบบเดียวกันสองชิ้น จากนั้นเราจะใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายตรงนี้นะคะ จะใช้อยู่ทั้งหมดห้าสิบห้าหลัก ตรงนี้เราจะไว้เป็นตรงตำแหน่งที่เราจับ
ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะ นกใช้โครเชต์สองหัวใช้ ห้าทับศูนย์ ในการถัก ถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ ก่อนอื่นเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋า ถักก้นกระเป๋า ถักโซ่ไปทั้งหมด ยี่สิบ โซ่ ถักโซ่หนึ่ง ถัก X บนทุกหลักจนสุดแถว พอถักมาจนสุดแถวถักโซ่ขึ้นหนึ่ง เราจะถักก้นกระเป๋า ถัก X พลิกกลับไปมา
เราจะถัก X พลิกกลับไปมาทั้งหมดของนกถักอยู่ห้าสิบแถวจะได้ขนาดของก้นกระเป๋า สิบนิ้วครึ่ง คูณ สี่นิ้วครึ่ง จากนั้น เราจะถักลายกระเป๋านะคะ ตรงนี้แถวแนวตั้ง นับเป็นหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ ถักโซ่ขึ้นหนึ่ง เราจะเริ่มถักตรงมุมก่อน เราจะถัก X ซ้ำไปสองหลัก แล้วเว้นตรงนี้แถวที่สองตรงนี้นะคะ นับเป็นหลักที่สองเว้นไว้หนึ่งหลัก แล้วก็ไปถักในหลักที่สาม ถัก X ซ้ำลงไปสอง เว้นแถวนี้แล้วก็ ถักลงในหลักถัดไป เว้นหนึ่งถักซ้ำหนึ่ง มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
พอมาถึงตรงมุมเราก็ถักซ้ำ ตรงมุม แล้วก็เว้นไว้หนึ่งหลักเหมือนกันนะคะ เว้นไว้หนึ่งหลัก ถักซ้ำ ไปอีกหนึ่งหลัก ถักแบบเดียวกัน จนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ วิธีถักจบแถว อันนี้จะเป็นหลักแรกหลักที่สอง ให้เราดึงห่วงขึ้นแบบนี้นะคะแล้วทิ่มหัวเข็มสอดหัวเข็มลงตรงหลักที่สอง หนึ่ง สอง ตรงนี้ จับปลายไหม ไปใส่ตรงปลายโครเชต์แล้วเกี่ยวไหมดันไปข้างหลังดึงตรงนี้รัดให้แน่นนะคะมันจะได้ชิด ไม่เห็นรอยเชื่อมต่อคาห่วงดึงไว้แบบนี้จากนั้นเราจะถักสลับสี เราจะ ถักตรงมันจะมีหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีด้านข้างที่เป็นเส้นแบบนี้เราจะทิ่มหัวเข็มลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูในหลักถัดไปให้มันเห็นภาพชัดๆนะคะหลักที่หนึ่ง และหลักที่สองเราจะสอดหัวเข็มลงตรงเส้นสุดท้ายของหลักที่สองตรงนี้ ห่วงอยู่แบบนี้นะคะอันนี้คือหลักที่สองทิ่มลงไปแล้วเกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมา แล้วก็สอดหัวเข็มลงไปใน ห่วงด้านหลังเกี่ยวสีเขียวลอดทั้งสองห่วงแบบนี้นะคะ ดึงให้แน่น สีดิบเราจะทิ้งไว้ตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็ถักสีเขียวถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยตรงนี้เราจะนับเป็นหลักแรกแล้วก็ถักไปอีกหนึ่งหลักวิธีการถักถักในรูปแบบเดิมถักซ้ำในหลักเดียวกัน เว้นไว้หนึ่งหลักหนึ่ง สองแล้วก็ลงตรง เส้นของหลักสุดท้าย ถักซ้ำในหลักสุดท้ายสองครั้งอันนี้จะเรียกว่าลายปีกนกนะคะ เว้นไว้หนึ่งลงในหลักที่สอง ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงจบแถวในรูปแบบเดียวกัน อันนี้จะเป็นหลักที่หนึ่ง ทิ่มหัวเข็มตรงหลักที่สอง เอา ห่วงมาเกี่ยวกับปลายเข็มดันไปด้านหลัง จากนั้นเราก็จะเกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมาถักสีสลับสีละหนึ่งแถว อันนี้จะเป็นหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เราจะถัก ตรงตำแหน่งตรงเส้นตรงนี้เสมอนะคะ ทิ่มหัวเข็มลงไป เกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ไปสอดกับ ห่วงด้านหลังเกี่ยว ไหมลอดผ่านทั้งสองห่วง พยายามดึงตรงนี้ให้แน่นนะคะ ให้ชิดให้แน่น จากนั้นเราก็ถักในรูปแบบเดิม เราก็ถักแบบนี้จนครบรอบพอ ถักจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว ถักสลับสีกันแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักสลับสีขึ้นมาทั้งหมดนับตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แถวแรกที่เป็นสีดิบ ให้ได้ความสูงกระเป๋าประมาณสิบนิ้ว จากนั้นนะคะ แถวสุดท้ายของขอบปากกระเป๋าตรงนี้เราจะถักสีดิบอีกหนึ่งรอบ แต่เพียงเราจะถักลาย X ธรรมดาปกตินะคะ ปกติเราจะมาลงตรงนี้ ตอนที่เราจะเริ่มแถวใหม่ให้เราลงเกี่ยวสีดิบลงตรงหลักตรงนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมา ถัก X ไป หนึ่งหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นตัดสีเขียวออกเลย แล้วก็ถักเก็บปลายไหมสีเขียวไปด้วย เราจะถัก X ในหลักแบบนี้นะคะ บนทุกหลักจนครบรอบ พอเราถักมาจนครบรอบ ถัก จบแถวนะคะ เหมือนกับที่เราถักลายขึ้นมา ลายไหมสอดหัวเข็มแล้วก็ดันไปล็อกไว้ด้านใน ในแถวแรกตรงนี้เราก็จะตัดเลยนะคะ ตัดจากนั้นให้เราหาจุดกึ่งกลาง อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ แล้วหาจุดกึ่งกลางตรงกลางตรงนี้ จากนั้นเราจะถักขอบกระเป๋านะคะ ขอบกระเป๋าหลังจากที่เราหาจุดกึ่งกลางด้านหน้ากับด้านหลังไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เราทำเครื่องหมายไว้หนึ่งข้างละหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ แล้วให้เรา ถักพลิกกลับ เมื่อกี้เราถักไปด้านหน้านะคะ อันนี้เราจะพลิกกลับ ถักมา ด้านในนับจากตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ ตรงนี้เว้นไว้เลยนะคะ นับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เรามาถักในหลักที่หก นับออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมาถักเกี่ยวไหม ต่อไหม ถัก โซ่หนึ่ง ถัก X ไป ถัก X บนมาจนถึง ตรงนี้นะคะ นับออกจากตรง หลักออกมาห้า เราจะถักแบบนี้นะคะ อ้อมมาจนถึง อีกข้างหนึ่ง แล้วนับจากตรงที่เราทำเครื่องหมาย ออกมาห้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาหยุดตรงหลักที่หกตรงนี้นะคะ แล้วเราจะถักพลิกกลับทีละข้าง ถักโซ่ขึ้นหนึ่ง แล้วพลิกกลับมาด้านหน้า ตรงช่วงด้านข้าง เราจะถักรวบหลัก เกี่ยวไหมไปสองครั้งในหลักที่หนึ่งกับหลักที่สอง แล้วก็รวบ จากนั้นก็ถัก X ไปจนถึงอีกข้างหนึ่ง พอเราถักมาจนสุดอีกด้านหนึ่งนะคะ หลักสองหลักสุดท้ายให้เราถักรวบ อันนี้จะเป็นแถวที่สอง รวบหลักในหลักแรกและก็หลักสุดท้าย ขึ้นแถวที่สามถักโซ่ขึ้นหนึ่ง แล้วพลิกกลับถักรวบหลักแรกกับหลักสุดท้ายเหมือนกันนะคะ เราจะถักลดช่วงด้านข้างตั้งแต่แถวที่สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ด้าน ข้างทั้งสองข้างก็จะเหมือนกันแบบนี้ จากนั้นตั้งแต่แถวที่หกไปถักโซ่ขึ้นหนึ่ง จากนั้นถัก X บนทุกหลักพลิกกลับไปมานะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีลดช่วงด้านข้างนะคะ หลังจากที่เราถักลดช่วงด้านข้างตั้งแต่แถวที่สองมาจนถึงแถวที่ห้านะคะ แล้วตั้งแต่แถวที่หกจนถึงแถวที่สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะไม่ลดด้านข้างมันก็จะตรงแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราจะถัก เลื่อนห่วงในแถวสุดท้ายให้ขอบปากกระเป๋ามันหนาและแข็งแรงขึ้น หลังจากที่เราถักด้านหลังแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งแล้วถักเลื่อนห่วงบนทุกหลักจนสุดแถว พอเราถักมาจนครบรอบ ล็อกแล้วก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย เราก็จะได้ขอบปากกระเป๋าที่หนาและแข็งแรงขึ้น จากนั้นเราก็จะมาเริ่มต่ออีกข้างหนึ่งถักในรูปแบบเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนกจะเริ่มต่อให้ดู ในแถวแรกของด้านที่เราเริ่มต้น ถ้าเราของนกถักอยู่ห้าสิบเจ็ดหลักนะคะ แถวแรกถักห้าสิบเจ็ดข้างนี้ก็ต้องถักให้ได้ห้าสิบเจ็ดเราจะได้ ขอบปากกระเป๋าที่เท่ากันนะคะ นับออกจากตรงที่เราทำเครื่องหมาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมาเริ่มตรงแถวที่หก เริ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักในรูปแบบเดียวกันเหมือนเดิมเลย แถวแรกเราก็จะถักไป จนสุดนะคะ มาถึงตรงนี้ นับออกมาห้าหลัก แล้วก็มาจบตรงหลักที่หนึ่ง แถวที่สองเราถึงจะเริ่มลด เราจะถัก ขอบปากกระเป๋าแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็ลดเหมือนข้างนี้นะคะ ถักพลิกกลับไปมาสุดท้ายก็ถักเลื่อนห่วง มันจะได้ขอบปากกระเป๋าที่หนาและแข็งแรงขึ้น จากนั้นเราจะใส่ซับในนะคะ ซับใน ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ ก่อนที่เราจะสอย เราจะพลิกเอาด้านผิดออกก่อน คืออีกด้าน อันนี้คือด้านนอกนะคะ คือด้านที่สวยๆ เราพลิกออกมาแบบนี้แล้วก็เอาซับในด้านที่มีกระเป๋าทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ สวมเข้าไป เพราะว่าเวลาเราเย็บเราสอยมันจะได้ง่ายนะคะ แล้วก็เล็ง center ให้มันตรงกันทั้งสองข้างนะคะ ใช้เข็มหมุดหมายก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นขอบ ปากกระเป๋าแถวสุดท้ายเราจะสอยตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาปิดตรงตำแหน่งสีเขียวแล้วใช้ด้ายพร้อมเข็มสอย สอยซับในให้ติดกับตัวกระเป๋า จากนั้นนะคะเราก็ใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยสอยซับในให้ติดกับตัวกระเป๋านะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้แล้วก็พลิกด้านถูกออกมา อันนี้คือด้านที่เรามันอยู่ข้างนอกนะคะ ซับในก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ จากนั้นเราจะเอาหูกระเป๋าที่เราถักมาเย็บติดกับ ขอบปากกระเป๋า
อันนี้นะคะ เราจะใช้ด้ายที่เราถักขอบเย็บตัวหูกระเป๋าให้วางที่เราทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะคะ สองข้าง ใช้เข็มเข็มกลัดทำเครื่องหมายล็อกไว้ เราใช้เชือกที่เราถักนะคะ เย็บตรงขอบด้านใดด้านหนึ่งก่อน เย็บสอดเข้าไปแบบนี้ทั้งสองเส้นเลยนะคะ เย็บให้มันโค้งเข้ารูปตามขอบปากกระเป๋า ตรงด้านข้างตรงนี้อาจจะเว้นหนึ่งมั่งสองมั่งนะคะ แล้วแต่ว่าตรงขอบปากกระเป๋ามันจะตรงอยู่ตรงตำแหน่งไหน แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ เราก็เย็บหูกระเป๋าแบบเดียวกันทั้งสองข้าง มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เราเย็บหูกระเป๋าทั้งสองข้างเสร็จนะคะ เราก็ทำพู่ใบไม้มาติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋านะคะสำหรับพู่ใบไม้นกเคยทำคลิปสอนไว้แล้วเพื่อนๆลองย้อนไปดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ